ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมจักรพันธ์พรนิมิตรสมาชิกจากกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐครับขออนุญาตอภิปรายเพื่อสนับสนุนหลักการร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นพศนะครับของทั้ง ร่างของท่านครม.แล้วก็ที่ท่านชินวรบุญเกียรติกับคณะเป็นผู้เสนอนะครับ โดยหลักการผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติอย่างสภาแห่งนี้หรือว่าจะเป็นในระดับสภาท้องถิ่นเนี่ย เราคิดว่าหลักการตรงกันก็คือว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดโดยเฉพาะในการเมืองยุคใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับการมีตัวแทนการเมืองเป็นแค่ตัวแทนอยู่ในสภาเนี่ยดูจะเป็นเรื่องที่ไม่เพียงพอซะแล้วสำหรับการเมืองในปัจจุบัน ดังนั้นการที่รัฐบาลและก็ท่านสมาชิกคือท่านชินวรและคณะได้เสนอร่างพรบตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีความทันสมัย มีความสะดวกง่ายดายต่อพี่น้องประชาชนในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการออกกฎหมายหรือแสดงบทบาทในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติคู่ขนานไปกับตัวแทนที่เป็นสมาชิกสภาในระดับท้องถิ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและก็ทันสมัยนะครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าประเด็นที่เพื่อนๆสมาชิกได้อภิปราย ก็ส่วนใหญ่ตรงกันนะครับหนึ่งคือเรื่องของจำนวนในมาตรา 4ที่ระบุเรื่องของจำนวนผู้ที่ จะมีสิทธิ์เข้าชื่อเพื่อเสนอร่างข้อบัญญัติท้องถิ่น เพียงแต่ว่าผมคิดว่าอย่างนี้ครับท่านประธานในชั้นนี้เป็นเรื่องของวาระรับหลักการก็เพียงแต่จะตั้งข้อสังเกตไว้เพื่อให้ทาง ผู้แทนของพวกเราที่จะไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ได้พิจารณาเอาไปเป็นพิจารณาเป็นประเด็นต่อไปนะครับ ผมคิดว่าในเมื่อเราพูดถึงท้องถิ่น ในประเทศของเราเนี่ย เนื่องจากพรบฉบับนี้ก็รวม กรุงเทพมหานครเข้าไปด้วย ผมฟังเพื่อนสมาชิกหลายท่าน ที่เป็นผู้แทนจากจังหวัดต่างๆเนี่ย มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับเล็กมากๆอย่างอบต.นะจำนวนประชากรอาจจะแค่พันหลักพัน นะหรือบางแห่งอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้นะผมไม่ทราบตัวเลขนะครับ แต่อย่างกรุงเทพมหานครซึ่งรวมอยู่ในพรบฉบับนี้ด้วยเนี่ย มีประชากรเขาที่สำนักวิชาการของ ฝ่ายสำนักเลขาของเราได้ทำเอกสารสรุปมาเนี่ยนะครับจำนวนประชากรล่าสุดเนี่ย เมื่อ 2562 เนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย 4,400,000 กว่าคน ดังนั้นถ้าคิดตามพรบฉบับเดิม ที่เป็นที่มาที่เรากำลังมาแก้กันอยู่เนี่ยนะครับ เดิมทีกำหนดไว้ว่าครึ่งหนึ่ง ดังนั้นคนกทมถ้าอยากจะเสนอกฎหมายฉบับนี้ ถ้าอยากจะเสนอข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะในกรอบเดิมของร่างกฎหมายเดิมเนี่ยต้องใช้ คนถึง2 ล้านกว่าคนนะครับ2,200,000 กว่าคนนะถึงจะเสนอข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครได้นะ ดังนั้น ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ 2542 ที่มีพรบฉบับนี้มาเนี่ยปีนี้ 2564 นะ20 กว่าปีเนี่ย ไม่มี ร่างกฎหมายที่เสนอโดยประชาชนกรุงเทพมหานคร ต่อกทมเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า2 ล้านกว่าคนนี่เป็นไปไม่ได้ครับที่ผมจะไปหาคน2 ล้านกว่าคนวันก่อนนี้ที่เราประชุม เรื่องของร่างแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญภาคประชาชนก็เสนอก็เป็นหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ยังวุ่นวายอย่างที่ท่าน สมาชิกหลายท่านก็ได้พูดไปแล้วแล้วก็เป็นกรณีพิเศษที่ท่านประธานสภาได้กรุณามีกระบวนการที่จะไปทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้นภายใต้กรอบกฎหมายนะอันนั้นคือระดับชาตินะ ยังยากเลยนะครับระดับหมื่นคน แต่ข้อบัญญัติร่างกฎหมายเดิมเนี่ยเกี่ยวกับการเสนอข้อบัญญัติของกทมเนี่ยต้องใช้คน2 ล้านกว่าคนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ดังนั้นการที่ทั้งครม.แล้วก็ทางท่านเพื่อนสมาชิกที่เสนอแก้ไขร่างกฎหมายนี้ผมคิดว่าเห็นด้วยเต็มที่นะครับ ที่ปรับลดจำนวนประชากรจากเดิมไม่ว่าจะเป็นของร่างรัฐบาลเนี่ยก็กำหนดไว้ 5,000 คน หรือไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งเมื่อสักครู่ผมกราบเรียนนะว่ากทมเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งล่าสุดเนี่ย4 ล้านกว่าท่าน ดังนั้นตามกฎหมายนี้เขาบอกว่าให้ใช้จำนวนใดที่น้อยกว่าดังนั้นก็ของกทมก็ถือว่าได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่าเราก็จะใช้คนแค่ 5,000 คนสามารถเสนอร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครได้ ท่านประธานคงจำได้ว่า ในที่ประชุมแห่งนี้เราเคยมีท่านเพื่อนสมาชิกที่มีความเป็นห่วงเป็นใยได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้งบประมาณกรุงเทพมหานครไปปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เอกชนขณะนี้เราก็มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ผมเข้าใจว่าศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะไปแก้กฎหมายให้กรุงเทพมหานครหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยสามารถใช้งบประมาณของรัฐบาลของหลวงเนี่ย ไปปรับปรุงพื้นที่ใช้สอยที่เป็นเอกชน พื้นที่ใช้สอยร่วมกันได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมคิดว่าถ้าหากว่ามีกฎหมายฉบับนี้พี่น้องประชาชนเองมันอาจจะมีปัญหาอื่นอีกเยอะนะครับที่ติดขัดจากกฎหมายเดิมเนี่ยพี่น้องประชาชนสามารถที่จะลงชื่อร่วมลงชื่อเสนอเป็นกฎหมายไปยังสภาท้องถิ่นของท่านได้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครเองซึ่งผมได้อภิปรายเมื่อสักครู่ว่า ตามร่างกฎหมายใหม่ไม่ว่าจะเป็นของท่านชินวรก็ตามหรือว่าทางรัฐบาลก็ตามเนี่ยก็เอื้อให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะ มีความสะดวกง่ายดายมากขึ้นในการแก้ไขกฎหมาย อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับผมขออนุญาตสนับสนุนเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ท่านวรภพนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไป จำกัด ว่าการเสนอร่างข้อบัญญัติเนี่ยจะต้องเป็นจำกัดเรื่องของห้ามในเรื่องของข้อบัญญัติในเรื่องการเงิน ในมหานครใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ย ปัจจุบันจริงๆหลายปีผ่านมาแล้วครับ มีหลายนครนะครับที่อนุญาตให้ประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไปร่วมจัดสรรงบประมาณรายจ่ายของเมืองตัวเองได้ นะมันมีคนทำมาแล้วหลายเป็น10 ปีแล้วนะครับจนถึงที่ผมพูดเนี่ยดังนั้นผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่ท้องถิ่นของบ้านเราลองหาช่องทางที่มันเป็นไปได้ที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสรรงบประมาณท้องถิ่นของตัวเอง กรุงเทพมหานครเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จริงแต่เป็นรูปแบบพิเศษมีงบประมาณปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นล้านนะครับท่านประธานมากกว่ากระทรวงบางกระทรวงซะอีก แต่ประชาชนไม่เคยมีส่วนร่วมทางตรงที่จะจัดสรรงบประมาณ แน่นอนเรามีสภากรุงเทพมหานครที่ช่วยดูแลอยู่แต่ว่า อย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อตอนต้นก็คือว่าปัจจุบันสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนไปบริบทมันเปลี่ยนไปมากมายนะฮะการที่อนุญาตให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ที่จะมา ออกกฎหมายของตัวเองโดยตัวเองผ่านทางตรงคู่ขนานไปกับตัวแทนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรสนับสนุนนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าโดยรวมแล้วก็ผมก็สนับสนุนหลักการของร่างพรบที่เสนอมาในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณนะครับ